ไปแล้ว
ทันครับ บ่ทัน นะครับ
โอ้ย
กำลังถ่ายอยู่เดี๋ยวนี้ 10 โลอยู่บ่นี่ มื้อหนึ่งอยู่ดอก
ครับ ก็สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ผมได้มาสูบปลาสาครับ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิมีปลาหลายบ่นะครับ ทำการสูบไว้ตั้งแต่ตี 4 พุ้นครับ งานตี 4 สูบไว้ ตอนนี้ก็ใกล้จะบกแล้วครับ ใกล้จะเบิดแล้ว จะได้เวลาจับแล้วครับ ตามไปเบิ่งเลยครับ อยู่กับพ่อใหญ่ครับ พ่อตาครับ น้ำก็หลายหลาย ใกล้จะเบิดแล้วครับ เหลือบ่หลายแล้วครับ เอามาไว้ไฮ่สิครับ ฝากถึงพี่น้องทางกรุงเทพฯ ก็คิดฮอดบ้านฮอดซองก็กลับคืนมาเด้อครับ บ้านเฮาก็ยังหนาวหนาวอยู่ครับ ยังหนาวหนาวครับ บรรยากาศร่มๆ ครับ นี่เสียงสนูวาวนะครับ แล่นนะครับ ตอนบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาครับ คิดฮอดบ้านฮอดซองก็กลับมาเด้อครับ ผมยังสูบปลารอถ่าอยู่ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ 3 โมงกว่าๆ ครับ 3 โมงกว่าๆ ใกล้จะเบิดแล้วครับ ประมาณ 30 นาทีก็เบิดแล้วครับ คอยถ้าเบิ่งติดตามชมเด้อพี่น้องตอนเก็บครับ ว่าจะมีปลาบ่มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วตัวหนึ่งครับ <laughs> ตัวน้อย โอ้ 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 หัวทุบต้มแล้วครับ ครับ ใช่ล่ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมานี่เลยครับ อันนี้บ่ โอ้ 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 <laughs> ยื่นขึ้นมาได้จังใด
สองตัวอยู่นี่
มันข้างอยู่นี่นั่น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 มันห้ามมันบางใหญ่เลยเนี่ย
ใช่
ใส่ใบบัวเนี่ย
โมยเอาจะสัมผัสอีสานตา
นี่นั่นตัวใหญ่นั่น หาทายให้พ่อเด้อ พ่อทายละลำหายกกล้องขึ้น
สลาสิทธิ์เป็นอายให้เจ้าในเป็นแฟน มีแต่นอนของแทนสักต่อเต็มที่
เห็นบ่ค่อยๆทายเด้อมันสิยอดแสง อยากจับก่อนอยากจับก่อน
บ่ได้สัมปลา
ก็ได้ครับ
บ่มีหอยนำบ่พ่อ พ่อบ่มีหอยขั้นบ่
นี่
มีบ่
บ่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 
บ่เดือย เมื่อที่เจ้าได้ทิ้งกันไปเฮ็ดปากหัวใจอ้ายบ่น้อยค่าหมดความหลังที่คำสัญญาได้บอก บ่ได้ครับปลาครับบ่ได้ครับ ว่าคุณยายว่าคุณยาย จับจับจับ จับจับ
ทำงานอยู่
ฮะ
ทำงานอยู่ ไปดีเด้อ
เออ
ไปแล้ว
บ่ทันครับบ่ทัน
<laughs> โอ้ย ว่าถือให้แน่กล้องนั่น โอ้ย จะแบบ หยังก็คือเดืองหน้าเดืองหลังมา มันเที่ยงบ่ล่ะ มันบ่แม่นมั่วปะโถบ่
บ่มั่ว
มั่วอยู่บ่
อย่านี่อยู่แค่
ย้อนแสงอยู่บ่
อ่ะ
ย้อนแสงอยู่
ย้อนนี่
เดี๋ยวไปถ่ายข้างตั้งดีล่ะ เออ ดีแล้ว ดีแล้ว ถ่ายข้างนอน
เอานี่ขึ้นนี่ เอานี่ขึ้นนี่
โอ้ย โอ้ โอ้ ที่แดดบ่ได้พ่อโต โอ้ย น้อยๆ นึง อุตส่าห์ซูมมาอย่างดี ลงทุนขนาดครับ ตากล้องตั้งขี้ตมเลย ใช่ล่ะ มันแล่นไม่ใช่ล่ะ นี่
อะไรขอนั่นนี่
อุ้ย ปลานี่ก็มีว่ะ ขาวอีไทยว่ะ
อะไรปลาขอนั่นนี่ ปลาคอใหญ่ ปลาคอ
ป่องมันเข้าไปยัง ปล่อยมันลงมาดีล่ะ
มึงนี่ลงมาไหน
อุ้ย บาดเอาบ่เว้ย ยายเฒ่าบ่มีอันนั้นบ่ บ่มีเพขะแยงอ่อนสวิงบ่
โอ้ย
ปลามันอยู่ในขี้ตม โอ้ย แท้กันแน่ ตบหู ตบหู
ตีปลาดุกหลายหลาย
ปลาไปใส่เบิดวะ ปลานี่เขาเลยแตกหนีเบิดเลย เสียดายมันวะ
ขอบคุณ อยากกิน
โอ้ย
เหลืออยู่ประมาณ 10 กำลังถ่ายอยู่เดี๋ยวนี้ 10 โลอยู่บ่นี่ มื้อหนึ่งอยู่ดอก
10 กว่าโลอยู่ดอก
บักห่าใหญ่ๆ น่ะ ไปใส่บักห่าใหญ่ๆ น่ะ ตายอยู่บ่ สิเมือไปเอาเขาซะก่อนเลย มันโทรมาแล้ว แต่เพิ่นอยู่ เก็บขังเดี๋ยวก่อน เก็บปลาซิวบ่มีมือผู้เก็บ
เดี๋ยวผมสิสวนมาใหม่อยู่ดอก ครับ พอแล้วครับ สำหรับสุดท้ายนี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีใหม่นี้ขอให้พี่น้องท่านใดที่เห็นคลิปนี้ เบิ่งคลิปนี้ รับเบิ่งรับชมคลิปนี้ ก็ขอให้พ้อแต่ความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อครับ ท้ายนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ